อร่อยไหม อร่อยไหม
อ่อนซอน เดี๋ยวจะไปขายให้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ความฝัน
อันนี้พันธุ์หยังก่อน
อร่อยกว่า
พันธุ์ลูกแก้วโลละ 300
แม่น อร่อยกว่า
อร่อยกว่าทุกพันธุ์
อร่อยกว่าอ้อย
อันนี้การันตี
การันตี
อ๋อ
แล้วตัวนี้คือหวานจัดกรอบจัด ถ้าเวลาเขาสุกมา
ก็เลยเอิ้นมันว่าลูกแก้ว ถ้ามันน้อยก็เลยเอิ้นลูกแก้ววะ
อันนี้คือพันธุ์หิมะเนาะ
พันธุ์หิมะ
หิมะ
อ๋อ
ตอนนี้เฮาปลูกส่ำกันแม่นบ่ครับ
แม่น อายุส่ำกัน แต่ว่าตัวนี้
5 ปีละ
ตัวนี้อายุการเก็บเกี่ยวเขาอยู่ที่ 90 มื้อ
90 มื้อ
อันใบดำๆ นี่เป็นหยัง
คันสมมุติว่าในแปลงหนึ่งน่ะ เฮาเฮ็ดน้ำอ้อยแล้วก็หิมะ ผมสิใช้วิธีการ
เก็บหิมะก่อน
เก็บหิมะก่อน
หิมะเบิดก็มาน้ำอ้อย
ก็ต่อน้ำอ้อย
ครับ
คันมันสวนใหญ่หลายๆ น่ะ คันใส่หิมะเบิดจังซี่ มันเอาบ่ทัน เวลามันสุกมันโค มันสุกเขาเก็บบ่ทัน
อันระยะแถวเฮาก็ถ้าไอ้พอดี พอดีตามเจ้านี่คือ 4 คูณ 4
ประมาณ 4 คูณ 4
4 คูณ 4 แต่อยู่ในสวนนี่เป็นไอ้ 4 คูณ 3 ครับ 3 คูณ 4
ที่ตอนนี้มันแก้ไขบ่ได้แล้ว
ครับ ถ้าแก้
ก็ต้องไปตามนี่ ใช้ว่าแต่งกิ่งเอา
เออ แต่ง
ขยันแต่งกิ่งเอา
ครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นจังไดครับ ให้ปุ๋ยนี่
ให้ปุ๋ยมันสิมีอยู่
เฮาบ่ได้หว่านใส่หม่องรอบต้นมันแม่นบ่ ให้ปุ๋ยนี่
ก็ให้ตามจุดนี้
ให้ตรงจุดที่เฮาให้น้ำ
ปุ๋ยคือเฮาให้ช่วงไหนครับ
ปุ๋ยให้ช่วง
จักพันธุ์หยังบ่สมบูรณ์
มันก็สิมีช่วง
มันหักอันเนี้ย
เลี้ยงต้นเอา
กิ่งหัก
บ่หมากสูง
มันหมาก
หรือสูตรที่ใกล้เคียงอะไร แต่ว่า
บ่แม่น
เป็นตัวหน้าสูง
แล้วให้แยกบ่ออก
ตัวท้ายต่ำ
ครับ
ครับ แล้วก็สลับกันกับสูตรเสมอ สลับกัน เดือนต่อเดือน เดือนต่อเดือน หรือแบบ 25 77 15 มื้อ ต่อมาก็เป็นสูตรเสมอ 15 มื้อ ก็ขายทีละหน่อยจังซี่ก็ได้
บัดนี้สมมุติเฮาเอาไปลงแล้วปุ๊บ สมมุติเฮาไปลงเดือนนี้ บัดนี้จักเดือนเฮาให้ปุ๋ยได้
รอจักเดือนหนึ่งก็ดี
เดือนหนึ่ง
หรือ 2 อาทิตย์นี่ รอก็เลยคือมื้อหนึ่งนี่ 25 77 ลงเลย จักหน่อยหนึ่ง
ท้องใบดำๆ นี่เป็นหยังคะ เป็นโรคอยู่บ่
เป็นเชื้อรา
อ๋อ
โอ้ ขนาดเฮามีมุ้งปานนี้ยังมีเชื้อราเนาะ
หมอก หมอก
มันโตมักเลยเด้อครับนี่ คันเฮาลงมุ้งตัวนี้แฮงมักเลย เพราะว่ามัน
ความชื้นวะ
ความชื้นมัน ลมมันสิบ่พัดผ่านได้ดี
คือบ่ถืกบ่ถืก
ครับ
ไอ้นี่ แดด เฮาใช้ระบบน้ำหยดเนาะ ไอ้ระบบน้ำหยดนี่ ให้ระหว่างแถว
ระหว่างแถว
ระหว่างต้น
แม่น
บ่ได้ไปให้เงา
แรกๆ แรกๆ ให้เงา เฮาปลูกแรกๆ นะ แล้วเดี๋ยวพอมันต้นใหญ่ เบิ่งรัศมีของใบเขา ครับ รัศมีของทรงพุ่มเขา
สมมุติเฮามีสปริงเกอร์อยู่แล้วนะ ได้อยู่บ่
ได้ สปริงเกอร์เฮาปั่นไปทั่วสวนแฮ่งได้
เพราะว่า
คือน้ำเฮาใส่บ่ได้หลาย
เพราะว่าอยู่คูสาอ่าวตัวอัน เพิ่นใส่สปริงเกอร์
ก็ที่แรกๆ ถ้าปลูก สมมุติว่าปลูกต้นนี้นี่เนาะ ก็ให้นี่ก็ได้ ถ้ามันสายพีเขาก็เจาะนี่ เออ มันก็
อุดไว้แล้วมันบ่ได้
แม่น พอมันใหญ่ออกมา รัศมีมันก็ออกมา ออกมาเนาะ ฮากมันออกมา เขาก็อุดตัวนี้ เขาก็มาเจาะตรงที่ สายพีมันก็ดีอยู่นะ
เขา
มื้อให้เทื่อหนึ่ง หรือ
มัน
เบิ่งจั่งใด
เบิ่งความชื้นของดินครับ
บ่ได้ระบุว่าต้องให้ทุกมื้อทุก
แม่น ซึ่งตัวนี้มันทนอยู่แล้ว
เบิ่งความชื้น
แม่น ก็อย่า
อันนี้พันธุ์หิมะ ผากไปนั่นได้ไหมล่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้พันธุ์หิมะ
โอ้ย มันเน่า
พันธุ์หิมะ
เน่าก็มี
หิมะ เน่าก็มี พันธุ์น้ำอ้อยต้องผุนเนาะ
มันก็ต้องเบิ่งเนาะ
ปล่อยเลย เดี๋ยวมันใหญ่ของมันเอง ใส่ปุ๋ยนิดหน่อย
ต้นหนึ่งให้ผลผลิตเท่าใดนี่ จักโล
มันเลี้ยงแต่ต้นน้อยต้นใหญ่
เฉลี่ยเด้
พุทรา
ครับ เลี้ยงแต่ต้นน้อยต้นใหญ่ ผม
อร่อย
ผมก็บ่ได้
หวาน
เฮาเด็ดแต่งนำแม่นบ่ หรือปล่อยเลยครับ
ปีนี้
ดกดี
ปีนี้แต่งกิ่งอยู่ แต่ว่าแต่งบ่ได้ ได้บ่ดี
บ่แต่งหมากมันนี่ไหม
แม่น มันดกโพด ปีนี้ดกโพด
ครับ
เอาผู้ใดสิซิม
อันนั้น อันหิมะบ่คะ
หิมะ
ขอเบิ่งนะคะ
ดกเกิน
อันนี้คือสามารถเก็บได้บ่คะ
อันนี้แหละบัดนี้
เก็บได้ แต่ว่า
อันนี้คือเก็บได้
รสชาติก็บ่ทัน
หิมะขาว
เดี๋ยวรถ
เขาเจ้าไปบ่ได้อยู่บ่ แม่นบ่
แซ่บอยู่นะ เดี๋ยวมันก็สิแซ่บอยู่
จำเป็นต้องกางมุ้งเนาะ
คือคันเฮาปลูกบ่หลายเฮาก็ห่อเอา
อ๋อ ห่อทีละหน่วย
ห่อหมากมันนั่น
ห่อหมาก
ห่อได้ครับปานนั้น แต่ห่อสีดาก็ค้านอยู่
แม่นครับ เป็นอะไร
ข้อยบ่ปลูกหลายต้น ข้อยก็สิบ่เฮ็ดมุ้งใหญ่
ครับ
ผ้าลานเฮาสิบ่ได้บ่ผ้าลาน
ผ้าลานสีน้ำเงินบ่
นั่นแหละนะผ้าลาน
บ่ได้แล้ว
มันหนาโพด
มันเป็นสีเขียว
โอ้
แสงบ่เข้า
มันหนาโพด
ครับ แม่นแสงบ่เข้าอะ ต้นไม้เฮาก็ปรุงอาหารบ่ได้
มันต้องเอาสีขาว
ครับ
เขาเอิ้นผ้ามุ้งอันใหญ่
มุ้งขาวตา 16
ขนาดคือตา 16
มุ้งขาวตา 16 จำไว้เด้อ
มุ้งก็ไปเอาที่กาฬสินธุ์ มีหม่องสั่งให้อยู่
อยู่กาฬสินธุ์ก็
เจ้าสิสั่งให้ดอกว่าจะปลูก
แม่นบ่
มันสิมุ้ง
ห่วย บ่แม่นเฮาปลูกแล้วคนสิปลูกเต็มหนึ่งบ่บัดนี้
ต่อเนาะ
ครับ ผมแนะนำไปตั้งแต่ปลูกลักษณะการแต่งกิ่งต้นไม้กับต้นไม้
ก็ฟังเรื่องหัวจะไปบอก
ก็สิบ่คือกันปานใด
ครับ
ก็คล้ายกันนั่นแหละ แต่ว่าคือแรกๆ เฮาปลูกก็บ่ทันได้ตัดแต่งหยังหลายดอก ตัดแต่ตอปลาออก สมมุติว่า
ตอพันธุ์มัน
แม่น สมมุติ
ตอน
มันสิใส่ตอปลาเนาะ เป็น
ครับ
เป็นตอหาเลี้ยงมันน่ะ
ครับ
แต่คือว่า โอ้ย มันต้องอธิบายอยู่ต้นตอจริง มันต้องอธิบาย แต่ตัวนี้มันใหญ่แล้ว
ครับ
มันเป็นตอใหญ่แล้ว มันก็อธิบายอีกแบบหนึ่งก็ต่อ
ครับ
เวลาเราปลูกใหม่ก็ต้องอธิบายแบบนี้ อธิบายมันบ่ อธิบายบ่คือกัน
ครับ
เดี๋ยวออกไปข้างนอก เดี๋ยวผมสิเอาต้นน้อย
ให้เบิ่ง
เบิ่งเนาะ
ให้เบิ่ง แล้วก็อธิบาย
เออ เอาบัดนี้ก็คือลักษณะว่าไอ้ช่วงใดที่มันเบิด เฮาต้องมาตัดแต่งสาวมันน่ะ
รอให้ตอใหญ่
ตอใหญ่
ครับ บางคนฝีมือดี ปีเดียวก็แต่งกิ่งได้แล้วตัดทำสาว
ครับ
ทำสาวได้แล้ว บางคนเลี้ยงลูกบ่ดีก็ปีที่สองค่อยตัด
ครับ
ก็ดี
คือปล่อยก่อน
ปล่อยก่อน เลี้ยงเอาลำต้นมันก่อน
ครับ
คือจั่งซ้ำเนี่ยนะ อาจจะบ่ทันตัด
นี่ มันใสๆ นี่
ครับ
อันนี้ปีหนึ่ง
แต่นี่เบิ่งเนี่ยนะ ซ้ำนั้น ยังอย่าเพิ่งแต่ง
ครับ อันนี้ แล้วผมแนะนำว่าบ่ทันอยากให้แต่งบ่ได้ เพราะลำต้นมัน
โอ้ แต่หวาน
ครับ เลี้ยงก่อน
คือตัดตั้งแต่กลางแบบเนี้ยได้
เออ ครับ ครับ เอาเลี้ยงก่อนเนาะ
ตัดให้มันบางๆ บ่จำเป็นต้องตัดแบบนี้เบิด ตัดให้มันเหลือใบบางๆ ต่อปี
ครับ
พอมันครบขวบปีสอง ครบขวบปีสอง เขาสิมาตัดทำสาวช่วงเดือนมีนาของทุกปี
มีนาของทุกปี
แม่น ช่วงเดือนมีนา
ครับ
ระหว่างเดือน
เพราะบัดนี้ เวลามันเบิดลูกเบิดหยังแล้ว เขาจั่งมาตัดแต่งแม่นบ่
แม่นครับ อันโซนล่างเนี่ย มื้อนี้ผมก็สิสางลงได้นั่นก็เลย สางลงเฮ็ดต้นพันธุ์นั่นละ สำหรับคนที่
ครับ ส่งเอามา เนาะ
แม่น
เฮาสิเอากิ่งมันไป
แม่น ผมก็เริ่มสางแล้ว
ว่าไอ้ที่มันหล่นกับ
อันที่เฮาเพาะไว้นี่
แตกต่าง
จักเดือน
อันมันหล่นมันก็
ต้นพันธุ์ เอ้ย ต้นตอ
มันแล้วแต่
มันเน่าเว้ย มันก็หล่น
6 เดือน 8 เดือนได้ แต่ว่าลำต้น
ลำต้นขนาด
ต้องขนาด
ลำเฟืองวะ
ส่ำไม้ตะเกียบ
ไม้ตะเกียบ
ใส่เฟือง
แล้วเอาจั่งเอามาทาบเนาะ
แม่น
ทาบกินก็จักเดือนครับ มันจั่งสิติด
เดือนหนึ่งเอาลง
เดือนหนึ่งก็ได้ละ
เดือนหนึ่งเอาลงแล้วก็พัก
ครับ
เอาลงแล้วอนุบาล
ตัวเฮาอันนั้นน่ะคือเฮาทาบกิ่งแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
ตัวนี้คือวิธีการขยายพันธุ์เนาะ เอาต้นพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่
ทาบแล้วเฮาจะเอาลงมา
เออ ได้ละทาบหรือบ่ อ๋อ ทาบแล้ว อันนี้ทาบกิ่งครับนี่
แอปเปิ้ล ปาดแอปเปิ้ลเขียว
บ่ได้เลย มันหล่นนี่ เขียว
เขียวบ่ได้
กินบ่แซ่บ
กินก็บ่แซ่บ
กินไปแล้วมันนี่นะครับ
ใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็สามารถมาติดต่ออยู่กับสวนเพิ่นได้นะครับ กิ่งพันธุ์
แอปเปิ้ล เอาจัก 2 โลกันนะ
กิ่งพันธุ์ละของไอ้น้ำอ้อยนี่ 150 เนาะ
ครับ
ส่ำกันแม่นบ่กับไอ้
นี่พี่ตรง
หิมะ
หิมะ 200 ครับ
200 กิ่งพันธุ์หิมะ 200 สำหรับน้ำอ้อยก็ 150
แบบนี้สิได้เห็นนี่กิ่งเพิ่นนี่
หนามบ่หลาย แม่นบ่
หนามเลยล่ะ
น้ำอยู่น้ำบ่หลาย
ครับ ครับ ก็เป็นการแต่งกิ่งนะครับ
แต่งกิ่งเข้าไป
แต่งกิ่ง อันนี้คือ
ทาบกิ่ง
ต้นนี้คือปีหนึ่งแล้ว ครับ เลี้ยงนำต้น
เขาบ่ทันได้ตัดทำสาว
ครับ
มันจะแซ่บกว่าคนดูแต่ว่าเขาขาย
แต่ก็ออกลูกออกหมากให้ได้ซิมแล้ว แต่เฮาก็ต้องเลี้ยงต้นมันไว้ก่อนให้มันใหญ่ ถ้าสิแต่งทำสาวมันนะครับ 2 ปีแม่นบ่
2 ปี
ใหญ่ 2 ปี
ตัดออกจังซี่เลย
ตัดออกบางๆๆ
บาง
พอฤดูกาลใหม่ก็หนาตึ๊บ มีฝนลงเปียงนี่บ่หนาตึ๊บเลยนี่ ตัดออกอีกคือเก่า ไปเร็วยังบ่ทัน
ครับ มันหากินเก่ง บอกง่ายครับ เป็นอ่อนซ้อน
นะ มันหล่น
นี่แหละ
ขนาดกลาง
นี่แหละวิธีการแต่งกิ่ง
มันยังมีหยัง
คันตอเฮาบ่ทันใหญ่อะ
ครับ
แต่งแบบนี้
ครับ
แต่งแบบนี้ไว้
มันต้นที่หมาก
เลี้ยงลำต้นมันไปก่อน
แม่น
เฮาบ่ทันได้ตัดตอนนะ
ครับ
คันส่ำต้นนั่นน่ะ
ใช่ละหมากมันอยู่นี่ต้นมันอยู่
ตัดต่อได้แล้ว
ครับ
คันสิตัดนะ คันจริงๆแล้วผมแนะนำ
ก็ได้ก่อน
นี่ที่มีหน่วยนี่
ก็สิประมาณเนี้ย
ครับ ให้กิ่งประมาณนี้
ครับ
จังตัด
ดี แม่น ส่ำแขนนี่
ส่ำแขนเฮา เฮาจังมา
แขนเฮานี่
ตัดแต่งสาว
จะได้งาม คือตอนั้นก็ได้อยู่ สิทำกับสาวก็ได้ตอนั้น อันนี้
ตัวใดฮะ
ตอนี้
อ๋อ โน่น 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 โน่น
แม่น ตอนนี้ปีเดียวคือกัน
อันนี้ปีเดียว
ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาไปเร็วๆ ตัวนี้
เออ เออ หากินเก่งมันก็ใหญ่นะครับ นี่
เนี่ย
ตัดเลย
ทำสาวได้แล้ว
ครับผม ทำสาว แต่ว่าเขาเอาไปจำหน่ายนี่ก็คือจำหน่ายหน้าสวนอย่างเดียว
แม่น
ตอนนี้
สวนอย่างเดียว
ครับ ใครที่กินจะซิมก็ต้องมาหาอยู่สวน <laughs> ครับ บ่พอจำหน่าย
บ่พอนะครับ
ครับ โลละ 100 ครับ ก็
ขาวขุ่นแล้วนะ
8 โล เอ้ย 8 หน่วย 8 หน่วย 9 หน่วยโล ครับ
มันก็มีหลายไซส์
ครับ ครับ
คันไซส์ใหญ่ก็คัดขายอีกเด้
9 หน่วยโลเนาะ
ซุม 7 หน่วยโล 6 หน่วยโลก็ขายอีกราคาหนึ่ง
ครับ
ผู้ใด
ที่มีเกรดมันเกรด
7 หน่วยโล 8 หน่วยโล
แต่เฮาเบิ่งเฮาก็ยังบ่รู้ว่าขนาดใดตัดได้เลย เหลื่อมส่ำใด
นี่เด้ ส่ำนี้บ่ตัดได้
นี่เด้เพิ่นตัดให้
ตอนนี้มัน
แต่ว่า
ตอนนี้ช่วงนี้มันเบิ่งยากอยู่ เพราะว่าแสงแดดมันเข้า
อันนี้คือเก็บได้นะครับ สีออกเป็นขาวขุ่นๆ
ขาวขุ่น
ขาวขุ่น บ่แม่นขาวเขียว จังสีตัด จังสียังบ่ได้เขียวครับ เบิ่งลักษณะเนาะ
บัดนี้เฮากินใสๆ เฮาเก็บโลดเด้เฮา แม่นบ่
หิมะขาว
นี่ก็ปิดถิ่มสองหน่วย
ปิดถิ่ม
เออ ปิดใหม่ๆ
ปิดถิ่ม
ผู้ใดสนใจก็มาสวนใดก่อนครับ อยู่ทางใดนี่บ้านเฮา
บ้านสวนภูผา จังหวัดหนองคายอะ ตำบลโพธิ์ หนองคาย อำเภอโพนพิสัยครับ
ครับ
โพนพิสัย
อำเภอโพนพิสัย
ครับ ปักหมุดมาเลยเนาะ มีเฟซมีหยัง อยู่บ่
ครับ มีใน มีหน้าเพจ
มีเพจ
มีเพจ
มีเพจอยู่ในถุงเพิ่นน่ะ
ครับผม ใครสนใจก็มาเยี่ยมชมเนาะ
ครับ
ช่วงนี้กำลังออกหรือกำลังเบิด
กำลังสิวายแล้ว
กำลังวาย
ให้ฟ้าวมา
ให้ฟ้าวมาครับ
ฟ้าวมา
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ประมาณ 15 เดือนนี้น่าจะเบิดแล้ว
ครับผมครับ
ไปบัดนี้ไปซื้อของเพิ่นตัวบัดนี้
นี่ อันนี้ก็